สิริทิติมติเตโช
วัดอัมพวันเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
ชยสิทธิม
วัดอัมพวันเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย
หิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการาสสัพพันตรายานิวารณสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอาทุตราสตมังคลานุภาเวนะชาพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม
ตั้งอยู่ในแขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร วัดอัมพวันสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า โดยพระยาราช ชนะสงคราม วัน สร้างเพื่ออุทิศแด่มารดาชื่ออ่ำ และได้ขนานนามว่าวัดอัมวัน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอัมพวัน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า การสร้างและบูรณะเสนาสนะส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสมัยของพระครูโสภณวิริยคุณ ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเป็นต้นมา ทั้งอุโบสถ ศาลาการประเรียนกุฏิและอาคารพักรับรองเป็นต้น อุโบสถมีกำแพงแก้วล้อมรอบที่มุมกำแพงมีเจดีย์ทรงเครื่องประดับอยู่ทั้งสี่มุม ปัจจุบันได้รื้อกำแพงแก้วและเจดีย์มุมทั้งสองด้านอุโบสถออก ส่วนด้านหลังสร้างระเบียงคด ประดิษฐานพระพุทธรูปภายในโดยครอบเชื่อมต่อกับอุโบสถ และใช้กำแพงแก้วเดิมเป็นผนังระเบียง อุโบสถเป็นทรงโรงก่อหน้าบั่นกว้างประดับกรอบช่อฟ้า
ขันธานุภาเวนะนวโรกุตรธรรมานุภาเวนะอาทังคิกมาคานุภาเวนะอาทัสมาปาติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัฏฐวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาศสันตุสัพพะอันตรายาปิวินา
ใบระกาหางหงส์ พื้นหน้าบั่นเรียบตกแต่งด้วยลายปูนปั้นลายดอกไม้ร่วงกระจาย ห่างๆกัน ตรงกลางทำเป็นวงรี ทางข้างในสีแดงติดด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบที่กลางวง ขอบวงรีประดับ ลายดอกไม้และริบบิ้น เหนือขึ้นไปสุดหน้าบั่นมีปูนปั้นลายพวงมาลัยระบายผ้า ปัจจุบันหน้าบั่นเหลือเห็นเฉพาะด้านหลังอุโบสถ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปเป็นหมู่จิตรกรรมฝาผนัง เขียนขึ้นใหม่ในสมัยปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีการวาดจิตรกรรมฝาผนังที่ศาลาการประเรียน วัดยังมีซุ้มเจดีย์แบบพุทธคยาเนื่องจากอดีตเจ้าวาดผู้สร้างเคยไปเป็นพระธรรมทูตที่วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย